อันนี้คือสั้นๆนะเป็นครีม
ก่อน โอเค แล้วก็อันนี้คืออะไร
เออ
อันนี้แป้งแต่งหน้าแต่รอบที่แล้วหนูมาหนูให้แต่แป้งวันนี้หนูให้
นี่นะ
เออ
ฟองน้ำด้วย
อันนี้ปกติขายเท่าไหร่
อันเนี้ยฟองน้ำเดียวสองร้อยเก้าสิบแป้งเดียวสามร้อยสี่สิบเก้าสองอันคือเจ็ดร้อยแล้วแต่วันนี้หนูให้ในไลฟ์พี่เจนนี่นะร้อยเก้าเก้า ให้มาเวอร์สะดุ้งเลย
พี่เจนทำเพื่อทุกวันนี้
อุ้ยไปรอ
แล้วไหนเมื่อกี้บอกสาวเหนือเนี่ย
หนูเป็นคนหนู
เออ
อันนี้อันนี้ปก
หนูเกิดลำปางนะแต่ว่าหนูไม่ได้คนใต้
อันอันนี้ปกติกี่บาท
อันนี้ปกติเออเท่าไหร่นะทารักแร้ทาเต่าค่ะรักแร้ใส
ทารักและทาเต่าอ่ะน้องเนทยก
สองตะกร้าสองตะกร้า
มากสวยตึงสะพรึงไหงนะคะตะลึงแน่นอน
อ่ะเข้ามา
อยากจะบอกนะคะว่าไม่ใช่ทารักแร้อย่างเดียว
จะมีจับเวลามึงบอกราคามาก่อน
ไม่ก็เดี๋ยวราคาร้อยเก้าเก้าค่ะวันนี้จากปกติสามร้อยกว่าบาทนะ
ไอ้บูมจับห้า
แต่ให้
คือ
นาที
ร้อยเก้าเก้าสองหลอด
ห้าทีนะ
สองร้อยเก้าเก้าสองหลอดเหรอ
ใช่ไหม
ร้อยเก้าเก้าสองหลอดเหรอ
มึงถามใครอ่ะ
โอ้ยมึงไปเคลียร์กันก่อน
หลอดหนึ่งหลอด
หลอดเดียว
เอาแล้วลิ้น
มึงไปเคลียร์กันก่อน
เออ
ลิ้นลิ้นไม่เข้าเห
มาเลย
มึงไปเคลียร์กันก่อน
รอ
ไม่ได้คืออันเนี้ยเป็นนี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบรนด์นี้เป็นแบรนด์พี่หลินแต่ว่าเข้าไม่ได้เดี๋ยวพี่ณวัฒน์ด่าแค่นั้น
เราให้ฟังตรงนี้
ตายโอ้
จบมาน้องเนทเลยมาแทนไม่พลืออันนี้ทาได้ทางรักแร้
เดี๋ยวเดี๋ยวบุ้มอย่าเพิ่งจับเวลารอตะกร้านี้ก่อน
เออรอตะกร้าก่อนนะนะแม่อ่ะเดี๋ยวพูดให้ฟังไปก่อนทาได้ทั้งรักแร้และตีนใครตีนเหม็นชอบไม่ใส่ไม่ใส่รองเท้าผ้าใบแล้วไม่ใส่ถุงเท้าตีนเหม็นแรงๆเนี่ยควรมีแล้วหน้านะนี่
เออ
เนทดึงกางเกงใน
นี่ สิบอันสิบอันทาได้ไปเลยทั้งหน้าปาดไปเลยนี่มีหมดตึง
เบสเบสเบส หมอนไม่มี หมอนอยู่ไหน
นี่มาเอาอยากได้รอยไข่เคยมีหมดเอานี่รักแร้ตีนหน้าทาได้หมดเลยขาวใสสะดุ้งหงหมาหอนค่ะคุณแม่
เน็ตเน็ตอ่ะเน็ตตุกกับ
โอ้
นะคะลดเยี่ยวแตกวันนี้
แม่จะหน้ากับบัจจะน้อยวัน
อะไร
เออ
มาพี่เจนคือ
ค่ะ
ฟังนะอันนี้มัน
คนบายได้ใกล้กล้อง
มันแรงว่าอันนี้มันแรงว่ายู่ยู่ช่องทีวีเลยคือคนแหล่เยอะไงนี่วันนี้ขึ้น
จ้า
มึงยังไม่หมดเวลาโบ
ขึ้นขึ้น
เอาเหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่ตะกร้ายัง
ฟ้าหน้ามาเลยนะ
กายยังไม่ม
ไม่มา
ตะกร้างไม่มาแต่ของพี่แนนมาแล้ว
า
เดี๋ยวหยุด
ใช่ไหม
สามล้าน
ก่อน
ยังเหรอ
แล้วสามล้านแล้วสามล้านแล้ว
โอ้ ยเดี๋ยวขอตะกร้าก่อน
เอาเครื่องมา หนูเอาเครื่องมาเครื่องเครื่องพี่แม่
พันเพรือแจ้
โอ๊ยตะกร้ามามาไม่นี่
วุ่นวายเหมือนตุยวันแรกมาก
จะบอกว่าตอนแรกเบตตี้ที่นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะไม่ใช่แบบนี้เลย
จัดการให้ ขอโทษค่ะแม่
พี่
เออ
นั่งแบบเรียบร้อยมาก
เจแล้ววุ่นวายเหมือนตายวันแรกอะบ้านเราอะ เหมือนเหมือนงานศพอะวุ่นวายเหมือนตายวันแรกมาก
ไอ้บ้า เออเอาเอา
เออขอเป็นงานที่มงคลกว่านี้ได้ไหม
เออเอาพันพลือเอาเร็วๆพันพลือตาก้านี่พันพลือพี่น้องเครียดอะ
เออ อายุเท่าไรละปีนี้
วันนี้ยี่สิบค่ะ
มีแฟนหรือยัง
อ๋อโสดค่ะเผื่อชายแท้ดูเหมือนกันนะคะโสดเหมือนกันค่ะ
ชอบสเปคแบบไหน
ชอบแบบว่าเออหัวโล้นๆสักหิดอะค่ะอืมใส่เสื้อดำ
เออ
อืม
เอากูก็เนี่ยเนส
ชอบ
เฮ้ย
กูก็ใส่เสื้อดำนะเนสกูก็ใส่เสื้อดำนะ
ไม่หยอหยอหยอไม่ไม่อยากมีแฟนโฟกัสงานค่ะตอบแบบดารานะ
ไอ้
อ่
เอ
ยาย
อพันเพื่อได้แรงบ่แล้ววันนี้
า
แรงมากกว่ากูแล้ว
มาตาเอาตา มาพันเพื่อเอาตาก้าแม่มายังพันพือนี่
ฉันจำได้ตอนนั้นที่เธอบอกว่าชีไม่มี
ส่งแล้ว
วันไหน
มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้ว
อะไรชอบกันน่ะ
ก็ไม่มีจริงพี่
จับ
อ่ะจับ
เจน
เวลา
เวลาจับเวลา
อาจับเวลาค่ะพี่แม่จ๋าคนใต้ด้วยกันช่วยกันทีนะพันพือก็ไม่พือไม่คนใต้ก็ช่วยกันได้ค่ะนะคะร้อยเก้าเก้าทารักแร้ตีนอะไรพันพือหอมมากนะสะพรึงหมาหอนเยี่ยวแตกโลกตะลึงเบี้ยวไม่เบี้ยวไม่รู้แต่ว่า
เออ เออ เออ
เออ
บอกเลยว่าตีนหอมรักแร้หอมขาวจั๊วเหมือนตูดเด็กนี่ไม่ว่าแล้วไอ้นี้
เออ เออ
แต่งได้ทั้งหน้า
ไอ้นี่แต่งได้ทั้งหน้าแม่ คือลดมากแจ้สิบสิบอันแต่งได้เลยคิ้วตาปากแก้มรักแร้หมูอะไรทาได้หมดหมดเลย
เออ เออ ไม่แป๊บนึงนะ แล้วตอนนี้คือมาตรฐานที่ดาราอินฟูมาขายคือต้องมาตรฐานพี่ปุ๊กลุกกับเนตตี้นะแล้วมึงรู้ว่ากูต้องอยู่แบบเนี้ยไปจนถึงอีกกี่เดือนกี่ปีต้อง
ไม่ใช่ พี่เจนฟังก่อนมันเวลาน้อยอย่าเพิ่งพูดวันนี้ขายคือนี่อันนี้สิบอันบวกบวกฟองน้ำไข่ชุบแล้วนะใหญ่พ่องว่าไข่คนใช่เลยบอกแล้วนี่ชุบจึงใหญ่ยังแรงเลยเอาไปเลยร้อยเก้าเก้าอันนี้ก็ร้อยเก้าเก้าเอาตามแม่มันพือหยิกเอาช่วยกันอันนี้มีสองพันบ้านช่วยทีไหว้แม่เอออย่าให้ต้องทำกันปลือกันแรงตาช่วยทีแม่จ๋านี่อันนี้ก็ยังอยู่ไม่ใช่ที่บ้านแต่ว่าไม่อันนะแต่ว่าทันหมดแล้วหมดเลยแต่ว่าโดมาโดมาก็ยังแรงเลยเนี่ยซึ่งของดีอย่างแรงเลยเนี่ย
ฟองน้ำด้วย โอ้ย
เออ
ชุบตบเข้าไปเลยตรงหน้าตบเข้าไป
อ่า
หน้า
แรงๆ
อ่
จะได้เนียนๆนะ
เลย
า
หน้าเนียนๆเนียนตบเข้าไปเลยแรงๆแม่ช่วยกันที
คะแต่งหน้าเนียนๆเลย
โชว์หน้าใกล้ๆหน่อยครับโชว์กันหน่อยหน้าใกล้ๆหน่อย
เร็วๆมา สองอันนี่จ้ะวันนี้แบบโตอินนะผสมเกาหลีนะแบบพี่เจนเลยสวยแบบพี่เจนอะ
มันไม่ไม่ทีมขายมันทั้งหมดชื่อแบรนด์ไม่พูดทีนะ
อ๋อชื่ออันนี้ชื่อใส่ใจใส่ใจ
อ๋อใส่ใจใส่ใจใส่ใจ
ใส่เจ้าที่รักบอกแล้วนี่ใส่ใจคุณแม่ขาอันนี้ใส่ใจ
เออ ฟังนะ
ก็ไก่ก็ไก่หัวแตกด้วยนะ
เลขากูไปกดไม่ใช่เจ้าเตรักเออเอา
อ๋อ ก็คิดไม่คืออะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่เขาบอกว่าที่นี่บ้านแม่เจ้าที่แรงมี
เออ
เออ
อะไรตกขึ้นหนูก็ตกกระจาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตอนนี้อ่ะเซ็ตแปลงอ่ะแตกไปพันห้าร้อย
เร็วเร็วเร็ว
ว้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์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 
เร็ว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 
แต่ว่า
สามนาทีครับ
อีตัวนี้ต้องเร่งอีกนิดนึงเร็วๆไอ้ขีเขียวนะ
ตัวละตัวครีม
แม่ลดมาก
คือต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ชื่อครีมนะคะตัวเลมอนนะคะพอทาไปปุ๊บแล้วดับกลิ่นกาย
ค่ะ
ก็หอบมึง
เลย
มีสายด่วนแล้วต้องแก้กันทันทีเขาว่าแม่จ๋าช่วยหน่อยไม่ได้
แม่จะเหรอเอา
ไม่ได้
จริงเหรอ
แล่มู่อะแล่มู่เหรอมา
ที่ TikTok ค่ะ ที่ TikTok จัดการค่ะ
โอเคได้ค่ะคุณแม่
เขาคุมพฤติกรรมเราอยู่
ขอโทษค่ะคุณแม่
ไม่รู้ไหมว่าทำไมวันนี้เอาทีม TikTok มาเพราะรู้ว่ามึงจะมาไง
จริงเหรอ
เออคือพฤติกรรม
จะกลัวเจ้าที่
แม่แล้วนี้
เราอยู่
ไง
หนูขอโทษนะไม่ผิดหนู I love TikTok ค่ะ I love TikTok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  หนู I love TikTok หนู
เออ เออ
ไม่พี่พี่ไอ้คำว่า
I love TikTok
I love TikTok มันช่วยได้ปะไม่
ช่วยไหม
ไม่ช่วย
ไม่ช่วย
ช่วยโอ้
อ้าว
เออ
เอาเล่าต่อก่อนทุกคนเราได้ครีมรักแร้
อ้าว คือชีบอกว่าไม่เอาแล้วขอหลังบ้านพูดใหม่ขอไม่ขอไม่ขายแล้วร้อยเก้าเก้า
เห็น
ขายร้อยหกเก้าพี่เจน
ร้อยหกเก้า
เจ้าของคนเป็นคนจีนบอกที
หลินทำถึง
หลินมา
พูดจีนทีหลัง
ร้อยหกเก้าแม่ฟังนะ
มึงอย่าหาเสียงกันเลย
ทารักแร้ได้เลยนี่
หลินไม่ไม่ไม่เดี๋ยวหลินมาเลยเดี๋ยวพี่คุยกับพี่ณวัฒน์
นี่
อ่
ให้
นี่
เอามา
า
ทารักแร้
หลินเข้ามา
มา
ทา
ไปเลย
เร็ว
รักแร้
อ้าวฟังก่อนพี่ณวัฒน์การที่หลินเข้าอะไรหนูถ้าพี่โกรธนะ
อ่ะ
เออ
อืม
เออ
สวัสดีค่ะ
เน้นลินแนนค่ะเน้นลินแนนมาแล้ว
เนลิดแนนนะคะวันนี้
ค่ะ พี่วัดอย่าด่าหนูนะคะพอดีของ
ขอเจน
เนลิดแนนเจนค่ะเจนสาวสวยนางฟ้าค่ะ
ไม่เหลือนะคะค่ะเรามาแล้วค่ะใช่ สำหรับครีมบำรุงรักแร้นะคะ เดี๋ยวลดราคาให้ตอนนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทตัวนี้ใครกลิ่นเต่าที่ว่าเหม็นๆนะคะ กับกลิ่นเท้าที่ว่าเหม็นๆนะคะตอนนี้ทาได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือขายแบบเกรงใจพี่ณวัฒน์
อ๋อใช่จ้ะ
ขายใช่นี่
มันอัดอั้นนิดนึง
หืมหอมได้แรง
อ๋อ เออ
ได้แรงอกค่ะ หอมแบบได้แรงอกมากตอนนี้
หอมไหม
หอมมาก
ทำราคาลดให้อยู่นะคะระหว่างนี้สามารถกดแปรงแต่งหน้าใส่ใจไปได้เลยนะคะ
หอมจริงหอมจริง
ได้ไปทั้งหมดเจ็ดด้ามแปรง
เออ เออ
ทุกคนกดตะกร้าเราอีกหนึ่งนาทีกว่า
กับฟองไข่น้ำหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอ
เท่านั้น
ทุกคนช่วยหน่อยนะค
อ
ช่วยกันหน่อยแม่ช่วยกันหน่อยเร็วช่วยลูกที่
ะ
เออ
นี่หอมมากนี่คนไทยนะบอกรู้เลยว่าชอบใส่รองเท้าผ้าใบใครที่ชอบใส่รองเท้าผ้าใบนะแม่นะซื้อไปเลยบอกเลยทาตีนแล้วตีนหอมทั้งวันไม่พลือ
เออ เออ
จ้า
ไม่เหม็นอยู่บนเครื่องใครนั่งเครื่องบ่อยๆไปต่างประเทศและใส่รองเท้าผ้าใบตีนเหม็นแม่ไม่ได้บอกเลยเออ
ใครแพ้โรออนทาแล้วเสื้อเป็นสีเหลืองแนะนำตัวนี้เลยค่ะเปลี่ยนหลั่กการดูบ้างเพราะว่าทาโรออนเนี่ยทำให้รักแร้เราเนี่ยคล้ำกว่าเดิมนะคะตัวนี้เป็นสาร
ใช
จ้า
สกัดจากธรรมชาติมะนาวจากประเทศไทยนะคะจะบอกเลยว่าคุณภาพดีมากๆเลยนะคะไม่ได้ทำส่งๆนะคะหมดแล้วหมด
ค่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้อีกห้านาทีน้องก็สองตัว
เลยอันนี้ไม่ทำอีกแล้วนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นตะกร้ามาเร็วๆหน่อยค่ะ
อันนี้ถือก่อนเอาอันนี้ให้หมด
แม่มามาช่วยช่วยกันหน่อยเร็วมาแม่มาแม่มาช่วยช่วยกันกดตะกร้าค่ะกดตะกร้าค่ะแม่แม่จ๋ากดตะกร้าช่วยกันหน่อยเร็วใครรักแร้เหม็นตีนเหม็นนะบอกเลยว่าเรื่องกลิ่นกายเนี่ยไม่ใช่เป็นเออไม่ใช่เรื่องปกตินะ
กดตะกร้าเลยค่ะแม่แม่จ๋า เรื่องตลกไม่ได้เป็นเรื่องตลกนะ
ไม่ไม่เป็นเรื่องตลกมันคือเรื่องสำคัญในชีวิตภาพลักษณ์เอกลักษณ์ทุกอย่างออกมาจากกลิ่นตัวไม่ได้ค่ะพี่เจนถูกไหม
ใช่ซาฟารีเวิลด์ดรีมเวิลด์เซ็นทรัล
เฮ้ยเอ้ย
นะอยากให้ทุกคนนะคะกดนะเพราะว่าบูมเจนนี่ทำให้เราใช้กันทุกวัน
ใช่ค่ะ
อุ้ย
เจ้าที่แรงแล้วค่ะตอนนี้แปรงแต่งหน้านะคะอย่าลืมนะคะทุกบ้านต้องมีน้องๆคนไหนที่เพิ่งเริ่มแต่งหน้าเอาไปเลยนะคะราคานี้คุ้มมากๆนะ
ได้ฟองน้ำไปด้วยได้ฟองน้ำไปด้วย
แม่เร็วช่วยกันทีเร็วตาพี่เจนสาวว่าเบียดเบียดนะ
คะ
มาหยิบฟองน้ำมา
อ๋อ
เบียดค่ะเบียด
มาค่ะแม่ช่วยกันหน่อยค่ะตัวนี้นะคะราคาถูกมากลดแล้วจากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเมื่อกี้ว่าอุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ขายแล้วเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าค่ะแม่แม่จ๋าตัวนี้ทาได้ทั้งรักแร้และตีนค่ะแม่จ๋านี่ทาได้เลยหอมมากนี่ไอ้นี่ตีนก็ได้
ทาเลยทาเลยทาเลย มึงถอดไปโชว์
บูม
ทาได้
รักแร้
บูมเดี๋ยวเดี๋ยวอีกห้านาที
ยืมหน่อยยืมหน่อยยืมตีนหน่อยตีนแกสวย
โชว์รักแร้เดี๋ยวให้น้องหลินโชว์รักแร้
ยืมหน่อยยืมตีนหน่อย
อ่ะ อีกห้านาที
ยืมตีนหน่อยนี่ตีนก็ทาได้แม่ดูเห็นไหมตีนก็ทาได้นี่
เอา
ใครที่มีปัญหารักแร้นะคะใครที่มีปัญหารักแร้ครับอะไรยังไงด่วนเลยนะคะ
ทาได้เลย นี่ นี่เออ
ดูรักแร้ดูรักแร้
ตีนหอมพี่เจนตีนหอมทาแล้วตีนหอมเลยดูตีนหอมทาได้เลยจริงแล้วไม่
อะไร
ทาเลย
เหม็น
วะเนี่ย
เอายกรักแร้ยก
นี่ทาได้เลยยก
ยกรักแร้ยก
รักแร้
รักแร้นี่ยกรักแร้ทารักแร้ได้ค่ะทาตีนก็ได้ตีนไม่เหม็นนะนี่เข้าไปเลย
รักแร้
หอมหอม
ท่อตีน
อะไร
หอมหอมบำรุงลึกนะคะ
เข้าไปเลยนี่ หอมพี่เจน
บอกเลยว่าหนึ่งขวดเห็นผลเลยนะคะ
หอม ถูกต้อง
แล้ว
พี่เจนอ่ะพี่เจนอยากใช้ไหมอยากลองทาไหม
อ่ะ เนี่ยมึงอยากจะยกเตียตีกูไปดมนะ
นี่ ไม่ใช่ทารักแร้ได้มาเร็วมานี่ช่วยเอา
มาหนูเตรียมควัก
มามาเธอช่วยช่วยช่วย
เนี่ย
ควักจบพร้อมกัน
เดี๋ยว กูเป็นคนบ้าจี้กูตายเอง
เอาพี่เจน พี่เจนลองดมก่อนหอมมากแม่กลิ่นสะอาดสดใส
ช่วยหน่อยค่ะแม่รักค่ะ
น่ารักช่วยกันหน่อยแม่รักกัน
ทุกคนค่ะกดตะกร้าได้เลยนะคะ
แม่แม่ช่วยกันนะคะนี่ใส่ใจก็มีนะแม่นะอันนี้
แต่งหน้าได้
แปรง
ก็มี
เลยครบหน้า
แต่งหน้าค่ะ
นี่
แต่งหน้าได้เลย
ครบ
ค่ะนี่เลยมีหมด
ครบหน้ากดตะกร้าเลยค่ะ
แม่ช่วยกันกดเร็วแม่
ฟองน้ำ
พี่เจทา
จ๋า
แต่ชุบน้ำหรือไม่ชุบน้ำก็ได้นะ
แล้ว พี่เจทาแล้วเน็ต
พี่เจน
คะ
พี่เจทาแล้วโอเค
หอมค่ะกลิ่นสะอาดสดใส
หอม
ทาตีนก็ได้นะแม่นี่ตีนก็หอม
หอม หอมหมดเลยทุกคนค่ะกดตะกร้าเร็วค่ะ
อืมเครื่องตีนก็หอมแม่ช่วยกันค่ะช่วยกันนะแม่นะ
สินค้ามีไม่มากนะคะแต่สินค้าคุณภาพดีนะ
เออช่วยกันสินค้าได้ไม่มาก
ใช่ค่ะ
คะ
แม่ซื้อเหอะแม่ช่วยหนูทีตานี่แล้วหนูมาก็ไม่ใช่ได้ค่าตัวเชื่อไหม
อ่ะร้องร้องเพลงนี้เป็นโมเน่เลยเดี๋ยวนี้
มาก็มาช่วยพี่เอา อ่ะไก่เถื่อนเฮอมันเถื่อนทางบ้านได้หมดและถ้ามึงสดชื่นให้กูหล่อนทั้งยืน
ไก่
ก็ไม่ผือ
เออโมเน่
โมเน่ค่ะโมเน่ช่วยโมเน่หน่อยนะคะ
เออโมนี่ ใช่ค่ะแม่ชอบมากเนี่ยตี้แม่เอาตาช่วยกันทีตานี่ไข่อะไรก็มีหมดนี่มาตานี่ช่วยช่วยกันนะคนไทยรักกัน
กดเลยนะแม่จ๋า
คนไทยรักกันแม่อันนี้ใครตีนเหม็นตีนอะไรซื้อตาเรื่องกลิ่นตีนไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องตลก
ตีนรักแร้ทาได้เลยค่ะตีนรักแร้ทาได้เลยค่ะ
ตีนรักแร้ทาได้หมดใครรักแร้เขียวใครรักแร้อะไรนะซื้อเลยแม่บอกเลยว่าลดสะดุ้งหงเยี่ยวแตกมาก
กดเลยแม่จ๋าเร็วอีกแป๊บเดียวเท่านั้นกดแล้วโอนตังค์ด้วยนะอย่ากดให้ตะกร้ามันขึ้นเลขธรรมดาเฉยกดแล้วโอนตังค์เลย
แม่เร็วๆ โอนโอนด้วยยายเออกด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 
อุ้ยไม่ขยับเลยอ่ะอีกสามนาทีสุดท้ายนะคะแม่
แม่กดเร็วๆอีกสามนาทีสุดท้ายแม่ช่วยกันเร็ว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 
ของพวกหนูทำมาแล้วหมดแล้วหมดเลยจริงๆพูดจริงๆค่ะเพราะว่าไม่ได้อีกแล้วค่ะ
เร็วเร็วเร็ว หมดแล้วหมดเลย ไม่ ขอขอยืนยันคำเดิมกับพี่ปุ๊กลุกว่าบ้านหลังร้อยล้านแอร์ร้อนมากเลยค่ะแม่แต่น่ารักไม่เป็นไรน่ารัก
ไม่ไงแต่เราทาเต่าแล้วเพราะว่าถึงเหงื่อ
อ่ะเต่าเรา
ใช่
จะออกก็
ไม่เหม็นเต่าไม่
ค่ะ
เต่าไม่เหม็น
เหม็นเต่าไม่
ไม่เหม็น
ค่ะ
เหม็นเต่าไม่เหม็น
ตีนก็ไม่เหม็นจ้านี่โลดกลิ่นหอมสะดุ้งมากเลยนะคะปังมาก
ทุกคนค่ะกดตะกร้าเลยค่ะ
แม่ปังมากกดเลยค่ะพี่เจนช่วยกันถิดเร็วเหนื่อยแล้วเร็วๆยังไงทำพือ
อ่ะ ฟังน้ำได้กูพูดตอนไหน
อ่ะพี่พี่พี่เจนช่วยทีเร็วๆทำพือคำพือเอาพูดเร็ว
โอเค เอาเดี๋ยวนะทุกคนค่ะ
เออเอาพี่เจน
อันนี้รีวิวจากคนที่เห็นครั้งแรกนะขอ
เออครั้งแรกมา
ค่ะ
ดมกลิ่น
หอมมาก
คือกลิ่นหอมแบบน้ำหอมแบบคอตบ
ถูกต้อง เยี่ยม
มันหอมมากและที่สำคัญคือปกติเจนเห็นครีมรักแร้มันใช้ได้รักแร้ตาตุ่มอะไรอย่างนี้แต่ว่าเพิ่งรู้ว่ามันทาตีนได้ด้วย
อายา
ทา
แบบ
นี่
ได้
ไหม
เป็นแบรนด์แรกทุกค้าเวลาทาให้เอามือไปทาตีนก่อนแล้วก็ทารักแร้แล้วก็ทาจมูก
เออได้
ก็ทำได้หมด
เอ
ก็ยังหอม
เพราะมันสารสกัดจาก
อ
อยู่
ใช่อัน
ธรรมชาติไ
ถูก
นี้นะคุณแม่หลังคลอดที่จักรแร้ดำแนะนำให้กดได้เลยหรือ
ง
ค่ะ
ว่านักเรียนที่ไปโรงเรียนแล้วออกออกเหงื่อแป๊บเดียวรู้สึกมีกลิ่นตัว
ค่ะ
หนูหนูไม่ต้องไอต่อไปลูกหนูให้ตัวนี้เป็นตัวช่วยหนูพกไปเลยหนูใส่กระเป๋าไปเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้
ใช่ค่ะ
กำลังน่ารัก
กำลังน่ารักแต่ว่าข้างในคือให้เยอะ
กำลังน่ารัก ใช่คือข้างในได้เยอะมากพี่เจนพี่บูมพี่ยิวใช้ทุกวันค่ะนะคะบอก
อาจจะถ้าจะถ้าจะให้
ใช้ถูก
เลยโลด
กูพูดก็บอกอาจจะให้กูช่วยขายก็บอกอ่ะ
อ่ะพี่บูมก็มาสิอ่ะเร็ว
พูด
มานะ
แม่
พูดพูดพูด
มา
มาช่วยกัน
อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะอย่างที่บูมบอกค่ะพวกเราทุกคนใช้กันทุกวันนะคะอย่างที่คนเชื่อบูมนะคะตัวนี้นะคะเป็นแปรงนะคะเป็นแปรงอะไร
แปรงแต่งหน้าสิบด้านสิบหัวแต่งได้ทางหน้าแล้ววันนี้เอาฟองน้ำมาให้ด้วยบอกเลยเอายกเซตนี้ไปแต่งหน้าได้ทางหน้าจริงดูเมคอัพวันนี้
เออ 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 นะ
อืม
คือโคตรจะจึ้งเลยจัดไปเลยเธอ
คะ
ไม่แต่ว่าแต่งหน้าสวยกันหมดเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
อีดอกกูม
ใช้แป้ง
ะ
อมคนเดียว
ใส่ใจค่ะใส่ใจใส่ใจใส่ใจ
อ่าใส่ใจ
ใส่ใจมากเริฟ
รถก็มา
แม่ไม่มาได้มา
ได้จ้ะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนค่ะกดตะกร้าแล้วกดชำระตังค์เลย
นะคะนี่
ไหนเราลองนั่งกันเหมือนเป็นเราดูดิ
อ่ะ
มาค่ะแม่แล้วมีแต่คนสวย
อาเบอร์ไหนคะเสีย
เท่าไหร่ครับเนี่ย
อะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องเลือกฉันอ่ะที่รักเลือกอ่ะเลือกเลยที่รัก
ต้องเลือกฉัน แต่ในนี้หัวโปกสุดนะคะเสียเสียชอบแบบไหนคะเสีย
คือเลือก ง่ายมากเลยครับจังหวะนี้นะครับโอ้โห
เขาเลือกแกเขาชูดเขาชูดแกแน่
มันเลือกอะไรยากขนาดนั้น
หรือว่าแก
ฉันเหรอบ้าเหรอฉันไม่ได้เป๊ะ
เป็นใครใครก็เลือกคนนี้ผมบอกเลย
โอ้ยฉันแก
มันต้องคนนี้เท่านั้น
อ้าว กูบอกแล้วเสียชอบหัวโปก
เมงหน้า
สุดๆค่ะ
พวกมึงผมยาวกันดีนักมึงอดแดกค่ะ
หน้าสวยไม่ได้แดกหน้าแปลกแดกตลอด
ทุกคนอีกสามสิบวินาทีเท่านั้นนะคะ
ไปค่ะแม่ช่วยกันค่ะ
ขอร้องล่ะขอให้ถึงพันบ้านก็ยังดีอยากเหมือนคนอื่นเขาบ้างค่ะอยากซื้อ
เดี๋ยวค่ะคุณลูกสาวสี่พันกว่าบ้านแล้วเนาะ
จริงค่ะแม่ ว้าว ใส่ทองรถพี่เมติไฟ
รถก็ไม่เพลงพี่เจนี่ที่เธอซ้อมมา
ฉันลืมพี่เจน
จะเลิกคุย
ทั้งอำเภอ เพื่อเธอ
เพลงเร็ว มันคือเพลงเร็วที่มึงร้องอ่ะมึงร้องเป็นเพลงช้าเลย
เอาเหรอพี่เจน เอาเราไม่รู้อ่ะเอาพี่เจนทำเพื่อ
อ่ะจะเลิก
เอาจะช่วยกัน
อ่ะมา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 
อ่ะอ่ะพอไม่จะ
อ่า
อ่ะเลิก
เลิก
จะ
จะเลิก
อ่ะเรียนเรียนร้องเพลงนี้
จะเลิก
โอเคแค่นั้นโอเค
อ่า
จะเลิกคุย
เอาไป
จะเลิก
โอเคอ่ะไม่ต้อง
เดี๋ยวเห็นไหมว่ามึงมัวไงแต่จะเลิกจะเลิกอยู่นั่นแหละหมดเวลาแล้วมัวแต่จะเลิกจะเลิกกันอยู่นั่นนะ
อ่ะ
entertain คนดูไง
เรามา
มา
ฟังนะตอนนี้ยอดอ่ะมันอยู่ที่
ฟังนะ
สี่พันห้าร้อย บ้านพี่ให้ขายอีกห้าร้อยบ้านเลย
จะได้ครบห้าพันบ้าน
ไม่พี่จะคิดเงินเพิ่มไงอ่ะ
อ๋อได้ค่ะรักค่ะสองพันบ้านมาเลยค่ะน้องเน
มาค่ะ
แม่แม่จ๋า
ตี้
ฟังหนูนะหนูขอหน่อยครีมรักแร้นะแม่บอกเลยว่าชุดว่ายน้ำชุดอะไรก็เอาอยู่นะคือรักแร้ขาวเนียนหอมนะคะบอกเลยนะแม่จ๋าทาคอคอคอหนีบแล้วก็คอข้อข้าขาข้าขาก็ทาได้ตาตรงตาตุ่มตาเท้าได้หมดเลยนะแม่นะหรือว่าจะเป็นแปรงแต่งหน้าของแม่แม่นะ
ใช่ค่ะ
พี่เจน
ใส่ใจใส่ใจสิบด้านสิบหัวแบบนี้แม่จ๋าหนูให้ฟองน้ำไปด้วยแต่งได้ทั้งหน้าเลยแต่งได้ทั้งหน้าไม่ต้องกลัวเลยร้อยเก้าเก้าเท่านั้นหาราคานี้ไม่ได้อีกแล้วครีมรักแร้ร้อยเก้าเก้าเท่านั้นแม่จ๋าทั้งสองอย่างอย่างละร้อยเก้าเก้าแม่ช่วยพวกหนูด้วยนะ
มาเร็ว เหลืออีกสองร้อยอย่างอะไรก็ได้สอง
สองร้อยอย่าง
สองร้อยบาท
ร้อย
อะไรก็ได้สองร้อย
มา
พี่บูมเขาถามว่าพี่บูมใช้ทุกวันไหม
บ้านค่ะแม่
ตัวนี้นะคะมันต้องบอกว่าบูมใช้ทุกวันนะคะแม่เชื่อบูมแม่เชื่อบูมนะคะจริงๆอะไรวะ
อันนี้ใครที่ใช้โรออนแล้วแพ้นะคะหรือว่าโรออนที่ทำให้รักเรา
แม่
บอกว่าเย้ติ๊กต็อก
แม่แม่จ๋าบูมต้องบอกก่อนนะแม่เมื่อคืนน่ะรู้ไหมทำไมบูมมาช้า
ใช่ค่ะบูม
ร้อยบ้านสุดท้าย
ร้อยบ้านเท่าไหร่มาค่ะคุณแม่ค่ะลดราคา
ว้าย
บอกเลยจ้ะแม่แม่
ให้สุดๆแล้วแม่
ร้อยบ้านสุดท้ายทุกคนจ๋าร้อยบ้านสุดท้ายตอนนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับไม่หมดค่ะเดี๋ยวไปซื้อตามพวกมันช่องในช่อง
บอกเลยจ้ะ
ไม่มีแล้วไม่มี
ต่อนะ
ไม่มีแล้ว
แล้วไม่มีแล้วไม่ทำแล้วหมดแล้วหมด
ขนเอา
ไม่ทำ
เลย
สต็อกของโกดังอะมา
แล้ว
จริงๆ
เออ
ให้แม่ไลฟ์
ทำไม่ได้แล้ว
พี่
จริงเหรอ
เอาพูดจริง
เจพูดจริง
มึงทำกันขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูทำไม่ได้ทำไม่ได้
ทำไม่ได้แล้ว
ก็เอามาให้
แล้ว
นี่
พี่เจนขายให้หมดเลย
อันนี้คือทำก่อนประกวดนี่คือทำก่อนประกวดแล้ว
เมื่อ
ใช่
ตอนนี้ทำไม่ได้
เทศกาลเทศกาล
ใช
แล้ว
เจนนี่นี่พวก
่
ทำไม่ได้แล้ว
ทุกคนเอาของมาให้กันอย่างนี้ได้เหรอ
ห้าสิบบ้านหมดแล้ว
ใช่อันนี้
ห้าสิบบ้านหมดค่ะ
ห้าสิบบ้านจ้าแม่จ๋าช่วย
ทำอันนี้ทำไว้ทำ
สิบบ้าน
หนูหน่อยนะ
ไว้ทำไว้ก่อนประกวดหลังจากนี้ทำไม่ได้แล้วพูดจริงๆพูดจริงๆ
แต่แม่บุมใช้ทุกวันจริงๆแม่นะบุมใช้ทุกวันจริงๆนะ
อ่ะโอเคสองพันบ้านหนึ่งล้านบาทจ้า
โอเคค่
เย้
เฮ้ยห้าพันบ้าน
ะ
ฮะ
ห้าพันบ้านหนึ่งล้านบาท
ทำ
ห้าพันบ้านหนึ่งล้านบาท
ห้าพันบาทจ้ะ
สองแสนห้านะจ๊ะจ่าย
ค่ะ
สองแสนห้านะจ๊ะใช่
จ่ายก่อนออกจากบ้านนะ
เออ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้อ่ะเดี๋ยวพูดพร้อม
เธอ
ขอบคุณแม่นะ
กันก่อนหนึ่งที
มึงต้องทักหาพี่ต้น
ว่า
ห้าพันบ้านหนึ่งล้านบาท
ต้นหอมด้วยนะ
หนึ่งสองสาม
ไปไป
ห้าพันบ้านหนึ่งล้านบา
ห้าพันบ้านหนึ่งล้านบาทเย
ท
บ๊าย้บาย
พี่เจน
ขอบคุณค่ะ
ค่
สวัสดีแม่
พี่
ะ
หนูรักแม่นะ
เอามึงจ่ายตังค์กูด้วยนะ
ไอ้วงขอบคุณนะ
ได้สองเท่าไหร่นะ
จากการเมืองจำจ้า
สองแสนห้า
สองแสน
จ่ายตรง
ฉ่ำฉ่ำ
ห้าหรอ
นี้นะ
สองแสนห้านะ
อยู่บ้านกูใช่ไหม
ตรงนี้นะ
ไม่ลดเหรอโอโอเค
ไม่ลด
พัดยังไม่มาเลย
สองแสนห้า
ไม่ลด
โอเค
พี่อ๋ออาทุกคน
งั้นเดี๋ยวไปไว้ในรถพี่อ่อนนะ
พี่อ๋ออยู่ไหนก็ยังไม่รู้เลย
อ่ะ
ทุกคน